สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระแชมป์อีกหนึ่งรายการนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญเล็กหน้าใหญ่ หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล ตอกสองโค้ดแจกกรรมการ เป็นเนื้อทองแดงกะไหล่ทองนะครับ ปี พ.ศ. 2543 ปลุกเสกพิธีไตรมาสโดยทันใจอย่างเข้มขลังนะครับ นี่ครับ องค์นี้เนี่ยติดที่ 1 งานศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ เมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นเหรียญเล็กกระทัดรัด พกพาสะดวก แกะบล็อก แกะพิมพ์ แกะใบหน้าได้เหมือนหลวงปู่หมุนมากๆ นะครับ เจตนาการสร้างดีคือสร้างเพื่อแจกนะครับ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะปรากฏรูปหลวงปู่หมุนหน้าตรงครึ่งองค์นะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะตอกสองโค้ดนะครับ เป็นโค้ดอุแล้วก็โค้ดมะนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันต์ห้านะครับ ยันต์นะโมพุทธายะนะครับ หลวงปู่หมุนปลุกเสกให้อย่างเข้มขลังนะครับ พุทธคุณเนี่ยก็จะเด่นทางด้านเมตตา ค้าขาย โชคลาภนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยครบครันนะครับ ท่านใดที่ชอบพระสวยองค์นี้ตอบโจทย์ได้เลยครับ มาพร้อมทอง 93% งานสั่งทำหนาๆ กันน้ำพร้อมบูชาได้เลยนะครับ ที่สำคัญแท้ดูง่ายสบายตาสบายใจ องค์นี้เนี่ยทางร้านออกให้บูชาองค์ละ 63,000 บาทเท่านั้นนะครับ ทอง 93% ทำมา 26,000 ครับ สภาพสวยๆ เดิมๆ น่าใช้น่าบูชาครับ